สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเซลล์ปีใหม่อีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสาขาเทิงค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านนะคะมารีวิวรถกับคันนี้เลยค่ะ คันนี้เป็นรถ test drive นะคะ ก็ตกแต่งเรียบร้อยค่ะ ในส่วนของชุดแต่ง Vazooma X นะคะ ตกแต่งรอบคันเลยนะคะ แล้วก็ ตกแต่งในส่วนของสติกเกอร์หลังคาด้านบนและดูหล่อออฟโรด สายลุยนะคะหล่อพรีเมียมมากๆเลยกับคันนี้เนาะแล้วก็ใส่แม็กซิ่งมาด้วยนะคะ ขอบ 20 เน้นๆไปเลยก็ไม่พลาดเลยค่ะ ที่จะพาทุกคนนะคะมารับชมกันนะคะ กับในส่วนรถคันนี้กันค่ะ กับ m ิ X คันนี้เป็น m ิ X 1.9 Ultimate นะคะ ตัวท็อปสุดเหมือนกันนะคะ แต่เป็นเครื่องยนต์ 1,900 นั่นเอง คันนี้ราคาค่าตัวเฉพาะตัวรถของเขาอยู่ที่ 1,466,000 บาทค่ะ ตกแต่งชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะ Vazooma X หล่อมากๆเลยค่ะทุกคนเห็นไหมคะในส่วนของชิ้นงานสเกิร์ตด้านหน้านะคะ จบหล่อมากๆ ตัวนี้ตัว Ultimate นะ จะมีในส่วนของเซ็นเซอร์รอบคัน 8 จุดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ตกแต่งสไตล์นี้นะคะ กระจังหน้าของเขาก็จะมีการเปลี่ยนมาใหม่ด้วยนะคะจะเป็นครอบกระจังหน้าเข้าไป แล้วก็จะมีลวดลายสีฟ้ากับสีแดงถือว่าตัดกันได้ลงตัวมากๆมีสัญลักษณ์ m ิ X อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นการเล่น layer ที่ลงตัวมากๆเลยนะ ก็แต่งแบบนี้ก็เอามาให้ทุกท่านเอาไว้เป็นแนวในการตัดสินใจหรือว่าจะตกแต่งแบบไหนนะคะ ก็ไว้เป็นแนวแล้วกันเนาะในส่วนของล้อแม็กนะคะ ก็จะเน้นเป็นโทนดำนะคะ ตัวนี้เนาะเป็นขอบ 20 นะ เบอร์ยางตัวนี้จะอยู่ที่ 265/50 นะคะ R20 นั่นเองค่ะ ตรงนี้ในส่วนของกระจกนะคะ ก็ ติดสติกเกอร์เพิ่มเติมด้วยนะคะน่าจะเป็นแบบติดสติกเกอร์นั่นแหละนะคะ นี่ก็จะใส่ในส่วนของสติกเกอร์หลังคาบนนะคะ คลุมดำไปเลยนะ แลดูแบบ หล่อๆแบบเน้นๆกันเลยทีเดียวนะ แบบนี้ก็ถือว่าหล่อไปอีกแบบนึงค่ะ สามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้ในส่วนของสเกิร์ตรอบคันนะคะ ชุดนี้นะทางเราตกแต่งให้นะคะ จ่ายเพิ่มอยู่ที่ 27,000 บาทได้เซตแบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีเมื่อกี้สเกิร์ตชิ้นหน้านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสเกิร์ตชิ้นด้านหลัง เนาะ ใส่ไปนะคะหล่อๆเลยนะ แล้วก็จะมีในส่วนของสปอยเลอร์หลังคาด้านบนแบบนี้นะคะ ก็อยากแต่งแบบไหนนะคะ อยากได้แบบไหนก็ แจ้งกันเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับคันนี้ก็ ถ่ายไว้ให้ทุกท่านสำหรับลูกค้าที่สนใจอยากได้ MU-X สักคันนะคะ เอาไว้เป็นแนวนะในการตกแต่งสไตล์แบบนี้ก็ถือว่าโอเคหล่อมากๆหล่อเป็นเอกลักษณ์ประจำตัวของเราเลยนะคะใส่สติกเกอร์ตรงนี้ด้วยนะคะ ด้านหน้าเป็นสติกเกอร์สีดำตัดกับสีแดงก็ถือว่าเข้ากันลงตัวกับในส่วนของชุดแต่งมากๆเลยค่ะ สำหรับ คันนี้ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจสักคันละกันนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมก็สามารถ inbox หาปีใหม่ค่ะ ตามลิงก์อยู่ในล่างตรงนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอีกทีนึงนะคะ บ๊ายบายจ้า